สวัสดีครับ นี่คือ present ที่จะนำแนวคิดของ TED.com นะครับ มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ของไทย วิชา Contemporary Design Innovation นะครับ ซึ่ง talk แรกเนี่ยผมเลือกของเบิร์กเวเยอร์เกษตรกรอินทรีย์นะครับ ชื่อ talk สิ่งผิดปกติในระบบอาหารของเรา ซึ่งเบิร์กเนี่ยเขาก็เป็นเด็กน้อยอายุ 11 ปีนะครับ แต่เขามีแนวคิดที่ว่า มีอันตรายจากสารเคมีในผักที่มีการตัดแต่งพันธุกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิต สารอาหารในดินหมดเพราะปลูกพืชชนิดเดียวซ้ำๆทำให้ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าแมลง และการฉายรังสีเพื่อทำให้อยู่นานขึ้นลดอันตรายต่อสุขภาพของเรา ผักออร์แกนิกเนี่ยแพงกว่าแต่ก็คุ้มกว่าค่ารักษาพยาบาลที่ได้รับจากสารพิษ เราเลือกได้ว่าจะจ่ายให้เกษตรกรหรือโรงพยาบาลนะครับ เบิร์กเนี่ยเขาก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยใช้ ทั้งเนื้อสัตว์แล้วก็ผักที่ปลอดสารพิษนะครับ เพราะว่ามันคุ้มค่ามากเลยอ่ะ เราจะได้ไม่ต้องไปเสีย ตังค์ เกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลนะครับ ถ้าเราใช้ผักปลอดสารนะครับ ส่วน talk ต่อไปเนี่ยผมเลือกของอาร์เธอร์ พอตดอสันพ่อครัวสีเขียว ชื่อ talk วิสัยทัศน์สำหรับร้านอาหารที่ยั่งยืนนะครับ ซึ่งอาร์เธอร์เนี่ยเขาเป็นทั้งเจ้าของ ร้านอาหารแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตสีเขียว เขาก็มีแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งนี้ว่าธุรกิจอาหารเนี่ยสร้างขยะมากมาย การนำกลับมาใช้ใหม่เป็นวิธีการสร้างร้านอาหารและซูเปอร์มาร์เก็ตที่ยั่งยืน ธรรมชาติเนี่ยไม่มีของเสียไม่สร้างขยะ เราก็ไม่ควรจะสร้างขยะให้ธรรมชาติเช่นกัน หลัก 4R การลด reduce การใช้ใหม่ reuse การปฏิเสธ refuse และการนำกลับมาใช้ใหม่ recycle เป็นแนวคิดที่ดีต่อธุรกิจของท่านเอง แล้วก็ดีต่อสังคมด้วยนะครับ เขาก็มีวิธีในการนำ หลายๆอย่างเนี่ยกลับมาใช้ใหม่เช่นน้ำเนี่ยแล้วก็เอามารดน้ำต้นไม้ได้ แล้วก็ใช้ของเหลือเนี่ยหมักเป็นปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้นำทฤษฎีแนวคิดของทั้งสองอย่าง คือการนำกลับมาใช้ใหม่ แล้วก็ความปลอดสารพิษเนี่ยมาพัฒนานะครับ โดยเลือกผลิตภัณฑ์ OTOP 5 ดาว ผักสดไฮกรีนนะครับอำเภอบางบ่อสมุทรปราการ ซึ่งเป็นผักสดไฮโดรโปนิกนะครับ แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของชุดผักไฮโดรโปนิกที่ผมได้ออกแบบนะครับ ยี่ห้อไฮกรีน จุดเด่นเนี่ยกระเช้าทำมาจากกระดาษย่อยสลาย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่สร้างขยะ แล้วก็บริเวณที่จับเนี่ยมีช่องใส่กระปุกน้ำสลัด ฉลาก hang tag เนี่ยเป็นกระดาษย่อยสลายพร้อมฝังเมล็ดไว้ในกระดาษด้วยนะฮะนี่คือหน้าตาของพระเอกของเรา แล้วฉลากเนี่ยสามารถทิ้งในดินได้เลย เมล็ดที่ถูกฝังเนี่ยก็จะสลายไปกับดิน แล้วโตเป็นผักชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวฉลากเองเนี่ยใช้การฉลุแทนหมึกพิมพ์เพื่อไม่สร้างสารเคมีนะครับ แล้วก็จะมีระบบสแกนเนี่ย เพื่อนำเข้าสู่เว็บไซต์ที่บอกถึงข้อมูลผักสลัดต่างๆ เมนูสลัดหลายๆแบบที่เราใส่ไว้ในเว็บไซต์นะครับ การตลาดเพิ่มเติมเนี่ยผมใช้วิธีการจัดกระเช้าในเทศกาลต่างๆ หรือโอกาสพิเศษ หรือว่าจัดกระเช้าเป็นเซตบำรุงเฉพาะด้าน เช่น คนเป็นโรคนี้ก็ควรจะแนะนำให้เขากินผักชนิดนี้ ซึ่งมันจะมี คุณประโยชน์ช่วยรักษาโรคได้ แล้วก็อาจจะตกแต่งเช่นเอาใบเตยเนี่ยมาทำเป็นโบว์หรือว่าขนมปังกรอบ แล้วก็มะเขือเทศเนี่ยมาปักตกแต่งเพิ่มเติม โดยสรุปแล้ว สินค้า OTOP เนี่ยที่มันสิ่งที่มันขาดน่าจะเป็นลูกเล่นของการโน้มน้าวให้ผู้ซื้อเลือกสินค้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าในตลาดเนี่ยผักมันก็เหมือนเหมือนกันหมด มีการใส่ถุงเหมือนเหมือนกันหมด หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับ เราต้องสร้างความแตกต่าง แล้วเราก็พัฒนาในเชิงแพคเกจจิ้งนะครับ แล้วก็ใช้การตลาดโดยรณรงค์ให้วัยรุ่นเนี่ยทานผัก ให้สนใจผักและคิดถึงเรื่องบรรจุภัณฑ์ รณรงค์ให้ลดขยะและสารเคมีนะครับ นอกจากบรรจุภัณฑ์จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว ผมก็ต้องการจะปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจกับการปลูกพืชสวนครัวด้วยตนเอง ซึ่งเป็นเหมือนการทำให้ผู้บริโภคเนี่ย หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมในทางอ้อมด้วยครับ ขอบคุณครับ